ใครม่รักเราเราก็อยากไปว่ามันเจเจเ้เจเเกิด,ด,ดมาก็มาตัวคนเดียวกราจะเป็นจะตายแค,แค่คนคนเดียวว่าหรือเปล่าวะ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 แล้วเปล่ามันเอาเรื่องของมึงไปนั่งหัวเราะ มึงพัมกระานาวรักมันมากมายความรักของมึงเนี่ยมันไม่มีแค่กับมันหรอกมันเห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มึงทุกวันควาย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 เนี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 ยอง่วงสิ้นดีเอาใจมันคืนมาให้เหมือนเอาไว้ เก็บใจของมึงแล้ล้ักตัวเองนี่มันมากที่สุดเออเออือบอกให้นั่นเลิกเป็นควายรักครั้งเดียวนาะมัน,น้นาำเน่าที่สุดเลยชีวิตจ,จริงเอาไว้แม่งไม่ใช่นิยายควรพอพอ ออ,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 อมึงคิดว่าตัวมึงเป็นอะไรตัวมึงแม่ไม่ใช่นงเอกแล้วแม่งก็ไม่มีหรอกเทวดาเทพพระบุตรก็แค่นี้ญ่ที่เอาไว้หลอกเด็กคนรักที่หลอกเอามึงไว้ใช้เป็นควายมึงน,นี่จะโง่อีกเลย มึงเป็นคนมึงจะกินข้าวเด็